ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องผีเลยค่ะ จนกระทั่งฉันเจอกับน้องพลอย ตุ๊กตาผ้าตัวนั้น เรื่องมันเริ่มจากตอนที่ฉันไปเดินเล่นในตลาดมือสอง ฉันชอบไปเดินดูของเก่าๆ แปลกๆ มันเหมือนได้ตามล่าหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ หนึ่งในร้านที่ฉันชอบแวะ คือร้านของคุณป้าใจดีคนหนึ่งที่ขายของเล่นเก่า คุณป้าแกชื่อป้าสมร แกมีของเล่นเก่าๆ น่ารักๆ เต็มไปหมด วันนั้นฉันก็เดินเข้าไปทักทายป้าสมรตามปกติ สวัสดีค่ะป้าสมร วันนี้มีอะไรใหม่ๆบ้างคะ ฉันถามด้วยรอยยิ้ม ป้าสมรยิ้มตอบ อ้าวหนู วันนี้มีของใหม่มาเลยจ้ะ ป้าเพิ่งได้มาเมื่อวาน ลองดูสิ ป้าสมรชี้ไปที่ตุ๊กตาผ้าตัวหนึ่งที่วางอยู่บนชั้นบนสุด มันเป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิง ผมเปียสีน้ำตาลอ่อน ใส่ชุดกระโปรงสีชมพูอ่อนๆ ดูเก่าแต่ก็ยังน่ารัก ฉันรู้สึกถูกชะตากับมันตั้งแต่แรกเห็น ตัวนี้น่ารักจังเลยค่ะป้า หนูขอดูหน่อยได้ไหมคะ ป้าสมรพยักหน้า ได้สิจ๊ะ ระวังหน่อยนะ มันเก่าแล้ว ฉันค่อยๆ หยิบตุ๊กตาตัวนั้นลงมา ดวงตากลมโตของมันจ้องมองมาที่ฉันอย่างเงียบๆ ฉันรู้สึกขนลุกนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ตัวนี้ชื่ออะไรหรอคะป้า ฉันถาม ป้าสมรทำหน้าแปลกใจ ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ เจ้าของเก่าเขาไม่ได้บอกไว้ ฉันพลิกดูตุ๊กตาไปมา ไม่เห็นมีป้ายชื่อติดอยู่เลย งั้นหนูขอตั้งชื่อให้มันได้ไหมคะ ตามสบายเลยจ้ะ ป้าสมรตอบ ฉันคิดอยู่ครู่หนึ่ง หนูขอตั้งชื่อให้มันว่า น้องพลอยนะคะ ป้าสมรยิ้ม ชื่อเพราะดีจ้ะ ฉันตัดสินใจซื้อน้องพลอยกลับบ้านในราคาที่ไม่แพงนัก พอกลับถึงบ้าน ฉันก็วางน้องพลอยไว้บนเตียง ฉันรู้สึกว่าห้องของฉันดูสดใสขึ้นมาทันที คืนแรกผ่านไปอย่างปกติ ฉันนอนหลับสนิทโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คืนที่สองมันเริ่มขึ้น ฉันสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะรู้สึกเหมือนมีคนกระซิบข้างหู ตอนแรกฉันคิดว่าตัวเองฝันไป แต่พอลองตั้งใจฟังดีๆ ฉันก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจริงๆ ฮ่า ฉันขนลุกซู่ ฉันรีบลุกขึ้นเปิดไฟ มองไปรอบๆห้อง แต่ก็ไม่เห็นมีใครเลย ฉันคิดว่าตัวเองคงจะหูแว่วไปเอง ฉันพยายามข่มตานอนต่อ แต่เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีก ฮ่า ฉันคราวนี้มั่นใจแล้วว่าไม่ได้ฝันไป ฉันลุกขึ้นนั่งบนเตียง มองไปที่น้องพลอยที่วางอยู่บนหัวเตียง ในความมืด ฉันรู้สึกเหมือนน้องพลอยกำลังจ้องมองมาที่ฉัน ด้วยดวงตาที่แข็งกร้าว ฉันตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดไฟฉาย ส่องไปที่น้องพลอย แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ฉันพึมพำกับตัวเอง ฉันปิดไฟแล้วพยายามนอนต่อ แต่เสียงกระซิบก็ยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ ฮ่า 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 ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันลุกขึ้นจากเตียง คว้าน้องพลอย แล้ววิ่งออกจากห้อง ฉันลงไปนั่งที่โซฟาในห้องนั่งเล่น เปิดไฟทุกดวง แล้วจ้องมองน้องพลอยอย่างหวาดระแวง ทำไมต้องเรียกชื่อฉันด้วย ฉันถามน้องพลอยด้วยเสียงสั่นเครือ ทันใดนั้นเอง น้องพลอยก็ลืมตาขึ้น ฉันกรีดร้องด้วยความตกใจ โยนตุ๊กตาลงพื้นแล้วถอยหลังกรูด น้องพลอยลุกขึ้นนั่งบนพื้นแล้วหันมามองฉัน ฮ่า น้องพลอยเรียกชื่อฉันอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงดังและชัดเจนกว่าเดิม ฉันวิ่งหนีออกจากบ้านไปหาป้าสมรที่ตลาด ป้าสมรคะ น้องพลอย น้องพลอยเรียกชื่อหนูได้ค่ะ ฉันพูดด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ป้าสมรตกใจ อะไรนะ เป็นไปได้ยังไง ฉันเล่าเรื่องทั้งหมดให้ป้าสมรฟัง ป้าสมรฟังอย่างตั้งใจ หนู ป้าต้องขอโทษด้วยนะ ป้าไม่รู้จริงๆว่าตุ๊กตาตัวนั้นมีอะไรแปลกๆ ป้าพูดด้วยสีหน้าสำนึกผิด แล้วหนูต้องทำยังไงคะป้า ฉันถามอย่างร้อนรน ป้าไม่แน่ใจ แต่ป้าเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับตุ๊กตาผีที่ถูกสิง ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เราต้องทำพิธีขับไล่วิญญาณ ป้าสมรพาฉันไปหาพระอาจารย์ที่วัด พระอาจารย์บอกว่า น้องพลอยถูกวิญญาณเด็กผู้หญิงสิงอยู่ วิญญาณนั้นผูกพันกับตุ๊กตาตัวนี้ และต้องการที่จะสื่อสารกับฉัน พระอาจารย์ทำพิธีขับไล่วิญญาณออกจากน้องพลอย หลังจากนั้นน้องพลอยก็กลับมาเป็นตุ๊กตาธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง ฉันตัดสินใจนำน้องพลอยกลับไปคืนให้ป้าสมร ป้าสมรบอกว่าจะไม่ขายตุ๊กตาตัวนี้ให้ใครอีกแล้ว หลังจากเหตุการณ์นั้น ฉันก็ไม่กล้าซื้อของเล่นเก่าๆอีกเลย ฉันยังคงได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในบางครั้ง แต่มันก็ไม่ได้ดังเหมือนเมื่อก่อน เรื่องนี้สอนให้ฉันรู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เราเห็นว่าสวยงามน่ารัก อาจซ่อนความน่ากลัวเอาไว้ได้ และเราไม่ควรประมาทกับเรื่องเหนือธรรมชาติ เพราะมันอาจเกิดขึ้นกับเราได้ทุกเมื่อ ถึงแม้ว่าฉันกลัว แต่ฉันก็รู้สึกขอบคุณน้องพลอย ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ว่า โลกนี้ยังมีสิ่งที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้อีกมากมาย และบางครั้งการเผชิญหน้ากับความกลัว ก็อาจทำให้เราเข้มแข็งขึ้นได้